ดาวเสาร์กับดาวราหูกับการเมืองนะฮะ เลข 7 กับเลข 8 เลข 7 คือดาวเสาร์นะฮะ เลข 8 คือราหู ขณะนี้เสาร์จร ถอยหลังกลับมาอยู่กับราหู 78 เนี่ยนะฮะ ในราศีกุมนะฮะ ทางการเมืองเนี่ยเขาบอกว่า เสาร์ราหู ราหูเสาราหูราหูเสา เสาราหูได้คู่ชิด มัสแผกผิดพรากครู่ดูหน้าขัน กับเอาธาตุ ทาสาชาติชูขึ้นชูชัน ถ้าอยู่สิงกุมกันกักครานะครับ หมายว่าถ้าอยู่ในสิง กุมกันไม่ดี จะมีปัญหา แต่ทางการเมืองเนี่ย เรือนราศีกุมเนี่ยเขาหมายถึงรัฐสภานะฮะ การที่เสาราหูมา เจอกันหรือว่ามากุมกันใน ราศีกุมเนี่ยก็จะ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือ ในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย ที่เสาจรกลับมาถอยหลังนะในลักษณะถอยหลัง จะอยู่ปัจจุบันถึง 13 ประมาณนะ13 กุมภา 69นะฮะจะถอยออกจากนี้จาก ราศีกุมไปนะฮะ ในจังหวะนี้เอง ท่านนายกอนุทินเนี่ยท่านจังหวะนี้ท่านได้นายก โดยได้ลักษณะแปลกๆนะฮะ ก็คือ พรรค ประชาชนเนี่ยสีส้มเนี่ย คือ อุดมการณ์การเมืองคนละขั้วกันนะก็คือ อนุรักษ์ เพื่อพรรคภูมิใจไทยนายกอนุทินเนี่ยอนุรักษ์นิยม พรรคสีส้มเนี่ยเขาเสรีประชาธิปไตย แนวนโยบายเขาต่างกันไม่สนับสนุนกันว่า แล้วก็อภิปราย ทะเลาะกันมากในสภา แต่ปรากฏว่าในจังหวะที่เสากับราหูมา กุมกันจรมากุมกันในราศีกุม พรรคประชาชนกลับยกมือให้ พรรค ภูมิใจไทยให้นายกอนุทินเป็นนายก แบบเงื่อนไขพิเศษนะฮะ มี MOA MOU MOA บอกว่าต้องยุบสภาใน4 เดือนนะฮะ4 เดือนนั่นก็คือเมื่อประมาณ13 กุมภาเนี่ย ดาวเสาร์เลข 7เนี่ยมันจะจรกลับเข้าไปข้างบนนะแบบทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปข้างบน หนึ่งช่องนะฮะ มันก็เป็นจังหวะที่นายกอนุทินเขาประกาศจะยุบสภาวันที่31 มกราคม 69 ครบ4 เดือนเขาเริ่มทำงาน1 ตุลา 68 ครบ4 เดือนของเขาพอดีเขาก็จะยุบสภา4 เดือน 4 เดือนก็จะเลือกตั้งใหม่ประมาณปลายเดือน มีนาคม 69 มันก็เป็นจังหวะที่ ของดาวเสาร์พอดีที่จะยกกลับไปที่ นะแล้วก็เกิดการเลือกตั้งใหม่ ก็แปลกว่ามันตรงกับกรอน ของทางโหราศาสตร์ไทยพอดีเสาราหูได้คู่ชิด มักแผกผิดภาคคู่ดูหน้าขัน กับเอาธาตุทาสาชู ขึ้นชูชัน ในกรบอกว่าอยู่สิงห์อยู่กุมอยู่กันไม่ดีขณะนี้อยู่กุมใช่ไหม ก็ไม่ดีก็คือถ้าเป็นคนเนี่ยก็จะ เจ้า ชะตาเนี่ย จะได้คู่เป็นลูกน้องอ่ะ เอาลูกน้องหรือเอาคนที่ด้อยกว่ามาเป็นคู่นะฮะ ก็คือแล้วก็ได้แล้วไม่ดีด้วยเขามีคำว่ากักลาถ้าดาวมันกุมกัน ในราศีสิงห์ในราศีกุมในราศีกันเนี่ยสามราศีเนี่ย ได้แล้วก็ไม่ดีแต่ก็จะได้อย่างนี้ ถ้าราศีเหล่านี้เป็นในเรือน ปัตตนินะฮะเป็นปัตตนิ หรือ ไปอยู่ตนุอยู่ ที่ลัคนาก็ตามเนี่ยก็อาจจะ แต่ปัตตนิจะเกิดมากกว่าจะได้คู่เป็นลูกน้องหรือคนที่ด้อยกว่า แล้วก็จะ ถ้าอยู่สามราศีที่ว่าเนี่ยก็จะไม่ดีได้แล้วก็ไม่ดี บางคนได้แล้วก็มีความรักที่ดีนะแต่ว่าได้ลูกน้องอ่ะมันก็ยังไงล่ะก็ แล้วแต่ถ้ารักกันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าถูกนินทาไม่ไหวก็จะถูกนินทามาก แล้วก็ถ้ามีดาวสองดวงนี้ อยู่ในพื้นดวงมันก็จะ มี เปลี่ยนคู่บ่อยมีคู่บ่อยอย่างน้อยสองคนน่ะ ก็มีดาวคู่ที่เป็นเสาร์คู่ที่เป็นราหู มีทั้งเป็นบาปเคราะห์ทั้งคู่เลยมีคู่บ่อย ก็อาจจะไม่ดีหรือมีคู่เป็นไม้อะไรเงี้ย สองดาวนี้ไม่ดีแต่ในทางการเมืองกลับเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ